เปิดบัญชีทรัพย์สิน บิ๊กต่อ รวย 209 ล้าน แถมยังมีบ้านที่อังกฤษอีก2 หลัง ปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน บิ๊กต่อ หลังพ้นตำแหน่งผบ.ตำรวจทรัพย์สิน 209 ล้าน มีบ้านพร้อมที่ดินที่อังกฤษ2หลัง ไม่พบเงินกู้ยืม 20 ล้าน ปปช.ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง โดยกรณีที่น่าสนใจคือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล กรณีพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมด้วยนางนิภาพันธ์สุขวิมลคู่สมรส แจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น 209,868,973 บาท หนี้สิน 1,032,904 บาท โดยในส่วนของทรัพย์สิน แบ่งเป็นของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ 17,530,697 บาท ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินในส่วนของเงินฝาก 10,687,281 บาท รองลงมาเป็นทรัพย์สินอื่น 4,858,103 บาท เงินลงทุน 965,600 บาท ยานพาหนะ 719,000 บาท สิทธิและสัมปทาน 300,712 ขณะที่ทรัพย์สินของคู่สมรส 189,382,013 บาท ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินในส่วนของโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยและห้องชุด 13 รายการทั้งในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัด นอกจากนั้นยังมีบ้านพักอาศัยในสหราชอาณาจักรอีก 2 รายการ มูลค่าบ้านพักและห้องชุดทั้งหมดรวมกว่า 80,397,506 บาท ส่วนที่ดิน 20 แปลง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี มุกดาหาร นครนายก นครราชสีมา นอกจากนั้นยังมีที่ดินในสหราชอาณาจักรอีก 2 แปลง รวมมูลค่าที่ดินทั้งในและต่างประเทศทั้งสิ้น 61,722,115 บาท เงินลงทุน 31,695,986 บาท สิทธิและสัมปทาน 6,224,441 บาท เงินฝาก 3,396,963 บาท ทรัพย์สินอื่น 2,448,500 บาท เงินให้กู้ยืม 286,500 บาท ยานพาหนะ 1,310,000 บาท และเงินสด 100,000 บาท ส่วนหนี้สิน 132,904 บาท เป็นหนี้สินจากเงินเบิกเกินบัญชีของคู่สมรสทั้งหมด นอกจากนั้นยังมีทรัพย์สินของบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะอีก 2,956,263 ทั้งนี้สำหรับทรัพย์สินที่น่าสนใจของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และคู่สมรส คือบ้านพักและที่ดินในสหราชอาณาจักร โดยแจ้งว่าเป็นบ้านพักอาศัยตึก2ชั้นมูลค่า 10 ล้านบาท แจ้งว่าได้มาวันที่ 27 ตุลาคม 2559 และอีกหลังเป็นบ้านพักอาศัยตึก2ชั้นมูลค่า 50 ล้านบาท แจ้งว่าได้มาวันที่ 7 มีนาคม 2566 ซึ่งคาดว่าเป็นทรัพย์สินส่วนเดียวกับที่มีปัญหาเรื่องการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ก่อนหน้านี้ นอกจากนั้นยังมีทรัพย์สินอื่นที่น่าสนใจ อาทิอาวุธปืนของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ แจ้งว่ามีทั้งหมด 37 รายการ มูลค่ารวม 874,700 บาท สร้อยคอทองคำ 5 รายการ มูลค่า 720,403 บาท นอกจากนั้นยังมีกระเป๋าของคู่สมรส 4 รายการมูลค่า 1,395,500 บาท แหวน 6 รายการมูลค่า 949,000 นอกจากนั้นที่น่าสนใจพบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แจ้งว่ามีรายได้ต่อปี 5,175,360 บาท แบ่งเป็นเงินเดือน 936,360 บาท เงินประจำตำแหน่ง 252,000 บาท เงินค่าตอบแทน 252,000 บาท นอกจากนั้นยังมีรายได้จากการขายรถจักรยานยนต์ 500,000 บาท รายได้จากการขายทรัพย์สินอื่น ปืน 2,791,000 บาท และยังมีเงินประจำตำแหน่งที่แจ้งเพิ่มเติมอีก 444,000 บาท ขณะที่คู่สมรสแจ้งว่าไม่มีรายได้ อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบไม่พบรายการเงินกู้ยืม 20 ล้านบาท ที่เป็นกู้เงินเพื่อไปทำธุรกิจตามที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปปช.ตรวจสอบแต่อย่างใด